สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆวลีเด็ดๆคำคมเสียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังอกหักนะคะ กับชื่อตอนแคปชั่นอกหักเศร้าๆเหงาๆกับความรัก วันนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมข้อความแคปชั่นสั้นๆ ที่มีความหมายเจ็บๆเกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวัง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้าเหงาน้อยใจ และรักเขาข้างเดียวมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ จะทักก็กลัวไม่ตอบ จะบอกว่าชอบมากก็กลัวเธอหายไป จะมีสิทธิ์หวงได้ยังไง สถานะอะไรก็ไม่มี เธอเป็นคนมีอนาคต แต่ในอนาคตเธอไม่มีเราอยู่ในนั้น บ้านเราไม่ได้ติดถนนใหญ่ แต่ทำไมเธอใช้เป็นทางผ่าน ของขวัญวันเกิดปีนี้คือการที่ปล่อยให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่า แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะเติมให้เท่าไหร่เธอก็ไม่พอใจสักที แรกๆก็โบกมือทักทาย หลังๆมาโบกมือ bye bye เฉยเลย ขออ่านหนังสือเล่มเดิม แล้วเขียนตอนจบใหม่ ได้ไหม เจ็บกว่าการเลิกกันแล้วไปมีใหม่ คือกลับไปคบกับคนเก่าก็นี่แหละ คนที่ห่วงใยไกลแค่ไหนก็ยังห่วงกัน คนที่ไม่เคยให้ความสำคัญ ไกลกันทุกวันก็ยังไม่เคยใส่ใจ กลัวเปลืองไฟให้ถอดปลั๊ก กลัวเปลืองรักให้ถอดใจ เขาไม่ได้ให้ความหวัง มีแต่เราแหละที่คาดหวังไปเอง กอดตัวเองให้เป็น เพราะมันจำเป็น เวลาไม่เหลือใคร ถึงคุณไม่บอก มันก็ดูออกว่าคุณไม่ต้องการ แสนดีไปทำไม เขาเลือกคนที่ถูกใจ ไม่ใช่คนดี จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นอกหักเศร้าๆเหงาๆกับความรักที่เรานำมาฝากกัน เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ LINE แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อความดีๆวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ